วงศกรเปิดเรียดมาครับ ลูกนี้เหมือนมีสูตรหลอกมาที่สุพรได้ครอสแล้วโถมงแล้วเรียบร้อยเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสาวกกิเลนผยองเข้าสู่คอนเทนต์ของเมืองทองทีวีของเรานะครับเป็นประจำทุกๆครั้งหลังจบเลกแรกของฟุตบอลไทยลีกนะฮะเมืองทองทีวีของเราจะพยายามมารวบรวม 10 ประตูสุดสวยในเลกแรกของสโมสรเมืองทองมาให้ชมกันนะครับจริงๆในฤดูกาลนี้ผลงานอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังจะพอมี 10 ประตูที่เกิดขึ้นจากการเข้าทำที่สวยงามของคุณพลกิเลนผยองอยู่บ้างพอสมควรแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นสตาร์ทกันด้วยอันดับที่ 10 ก่อนนะครับเป็นเกมที่เมืองทองของเราเปิดบ้านธันเดอร์โดมสเตเดียมพบกับทีมสุโขทัย FC นะฮะเป็นจังหวะลูกเตะมุมนะครับซึ่งปกติแล้วสโมสรเมืองทองของเราฝึกซ้อมลูกตั้งเตะนี่บ่อยมากๆเผื่อว่าเราจะมีโอกาสในการเปลี่ยนเกมที่คู่คี่สูสีให้ได้เปรียบจากลูกตั้งเตะนั่นเองนะครับจังหวะนี้วีระเทพป้อมพันธ์นะฮะเปิดด้วยซ้ายโค้งๆแล้วเป็นเยสเปอร์นิวโฮมนะฮะโฉบเข้ามามงเปลี่ยนทางให้ทีมเมืองทองขึ้นนำทีมสุโขทัย FC 2-0 และก็เป็นประตูแรกของเจ้าตัวในซีซั่นนี้ให้กับทีมเมืองทองของเราด้วยนะครับ อันดับที่ 9 นะครับเป็นเกมที่เมืองทองของเราบุกไปเยือนทีมลำพูนวอริเออร์นะฮะและจากจังหวะที่เล่นเกมรับและเปลี่ยนจากรับเป็นรุกทันทีนะครับเติมเกมขึ้นมาทางฝั่งของซาดอมีไซเยฟแล้วก็ทำชิ่งกับเอกนิษฐ์ปัญญานะครับเอกนิษฐ์มีโอกาสที่จะเปิดจังหวะแรกก็ได้นะฮะแต่อาจจะติดบล็อกของผู้เล่นของทีมลำพูนนะฮะก็ดูความนิ่งของเอกนิษฐ์นะฮะดึงจังหวะรอจนมีเหลี่ยมนะครับในการเปิดเข้ามาให้กับซาดอมีไซเยฟโหม่งเข้าไปง่ายๆให้ทีมเมืองทองของเราขึ้นนำทีมลำพูนวอริเออร์ไป 4-0 แล้วครับ สวยงามจากจังหวะที่เปลี่ยนจากรับกลายมาเป็นรุกแล้วก็จบสกอร์ได้นี่แหละครับ อันดับที่ 8 นะครับเป็นเกมที่เมืองทองของเราเปิดบ้านธันเดอร์โดมสเตเดียมรับมือกับทีม PT ประจวบนะฮะนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ฝึกซ้อมกันมานะครับทั้งวงศกรชัยกุลเทวินแล้วก็วีระเทพป้อมพันธ์ทำเป็นเถียงกันนะครับว่าใครจะเป็นคนเปิดแล้วก็ทำให้เสียจังหวะไปแต่จริงๆแล้วเป็นลูกที่ฝึกซ้อมกันมาแล้วก็เป็นวงศกรนะฮะเปิดด้วยขวาไปให้ลูคัสโฮชานะครับเทคตัวขึ้นมามงเสาแรกเข้าไปสวยงามมากๆครับแล้วก็เป็นประตูแรกในซีซั่นนี้ของลูคัสโฮชาอีกด้วยเช่นกันแหละครับ แหมนี่ก็เป็นเทคนิคของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ในการหาลูกตั้งเตะลูก set piece ต่างๆมาให้ขุนพลกิเลนผยองของเราฝึกซ้อมเผื่อว่าวันแข่งขันจริงๆจะทำสกอร์แบบนี้ได้และก็ทำได้จริงๆครับจากจังหวะที่เราพบกับทีม PT ประจวบ
แล้วเต็มศีรษะเลยนี่ครับแม่ทำยึกยักยึกยัก แล้วเปิดมา
หลังจากนั้นมาดูอันดับ7นะครับเป็นเกมที่ทีมเมืองทองของเราบุกเยือนลีโอเชียงรายถึงแม้ว่าผลการแข่งขันในนัดนี้จะไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่แต่ว่าจังหวะการเข้าทำประตูตีเสมอ1-1เนี่ยเป็นการเล่นฟุตบอลที่สวยงามของปรเมศอาจวิไลและก็ซาดอมีซาเยฟนะครับ นี่ฮะทำชิงเคาะกันไปเคาะกันมาแล้วปรเมศแทงหลุดให้กับซาดอมีซาเยฟยิงประตูตีเสมอทันควันให้กับทีมเมืองทองของเราตามตีเสมอเชียงราย1-1นะครับเป็นการเข้าทำที่สวยงามครับเพียงแต่ว่าเกมการแข่งขันในนัดนั้นผลการแข่งขันไม่เป็นดั่งใจเท่านั้นเอง มาดูอันดับที่ 6 ของทีมเมืองทองของเรานะครับยังคงเป็นเกมที่เราบุกเยือนลำพูนวอริเออร์นะฮะซึ่งเป็นจังหวะที่เมืองทองได้ประตูขึ้นนำ2-0นะครับนี่ฮะวัฒนากรสวัสดิ์ละครนะครับตวัดบอลมาให้กับวงศกรชัยกุลเทวินและแทงทะลุขึ้นหน้าให้กับเฮนรี่ฮานิเยนะฮะโดนประกบจากผู้เล่นแนวรับของทีมลำพูน2คนนะครับแต่ด้วยความแข็งแกร่งแล้วก็ประสบการณ์ของเฮนรี่นะฮะฉีกหนีตัวประกบและยิงย้อนสอนเสาไกลให้ทีมเมืองทองขึ้นนำ2-0นะครับจังหวะนี้ปกติเคยเห็นแต่ในฟุตบอลลีกยุโรปนะฮะที่ยิงกันได้แม่ เฮนรี่ทำได้สวยครับจังหวะนี้แต่ก็ต้องชมคนเปิดด้วยนะฮะวงศกรชัยกุลเทวินที่อ่านเกมขาดในการแทง killer pass ให้กับเฮนรี่แต่คนยิงก็ยิงสวยจริงๆเลยล่ะครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประตูที่เขามี
หลังจากนั้นนะครับมาดูอันดับที่ 5 ของการทำประตูสุดสวยของทีมเมืองทองของเรานะครับเป็นเกมที่เราบุกเยือนลำพูนอีกเช่นกันนะฮะสกอร์ขึ้นนำ5-0นะครับเกิดจากการจ่ายแอสซิสต์สวยๆของเอกนิษฐ์ปัญญาครับแล้วเอริกโจฮาน่านะฮะง่ายๆไม่ยิงยิงยากๆครับ ยกบอลข้ามหัวผู้รักษาประตูลำพูนเข้าไปซะงั้นนะครับแม่ ระยะมันค่อนข้างใกล้นะครับการชิปบอลข้ามแบบนี้มีสิทธิ์ที่จะไม่เข้าประตูสูงนะครับแต่ดูโจฮาน่าเนี่ยฮะ จิ้มบอลชิปๆนะฮะทิศทางแล้วก็น้ำหนักพอดิบพอดีครับเป็นประตูแรกของเจ้าตัวในการยิงให้กับทีมเมืองทองของเราในไทยลีกด้วยนะครับสำหรับเอริกโจฮาน่า แล้วเขาทำสกอร์แบบนี้อีกครั้งหนึ่งในเกมที่เราบุกเยือนหนองบัวพิชยะนะฮะแต่ถ้าชั่งน้ำหนักแล้วลูกนี้สวยงามกว่าครับหลังจากนั้นนะครับเรามาดูอันดับที่ 4 กันนะครับเป็นการเข้าทำที่สวยงามของทีมเมืองทองของเราในเกมที่บุกเยือนขอนแก่นยูไนเต็ดนะฮะเอกนิษฐ์ปัญญาทำชิ่งกับเฮนรี่แล้วก็มีช่องว่างมีเหลี่ยมนะฮะซึ่งประตูของทีมขอนแก่นเปิดเอาไว้แค่มุมเดียวแล้วก็เป็นเอกนิษฐ์ครับที่ยิงเล่นทางให้ทีมเมืองทองของเราขึ้นนำขอนแก่นและก็เป็นประตูแรกในฟุตบอลไทยลีกสีเสื้อเมืองทองของเอกนิษฐ์ปัญญาอีกด้วยล่ะครับโอ้โหเพลินตาจังหวะที่เคาะกันไปเคาะกันมาแล้วหลุดนะฮะเจ้าตัวหลุดทันทีครับแล้วก็ยิงดีด้วยนะฮะยิงเบียดเสาแรกเข้าไปสวยงามมากๆครับ อันดับที่4นะครับเป็นการยิงของเอกนิษฐ์ปัญญา หลังจากนั้นนะครับมาดูลูกยิงสุดสวยอันดับ 3 ครับ เป็นเกมที่ทีมเมืองทองของเราบุกเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะลูกนี้ถ้าดู footage เต็มๆ จะเห็นได้ว่าเราขึ้นเกมมาตั้งแต่แดนของตัวเองเลยล่ะครับ วัฒนากรนะฮะแทงบอลลึกๆ แทงบอลทิ้งขึ้นหน้านะฮะ follow ไปให้กับเฮนรี่ฮานิเย ก่อนเฮนรี่จะตวัดเข้ากลางมาแล้วซาดอครับแต่งหนึ่งจังหวะเข้าซ้าย แล้วก็ยิงผ่านมือศิวรักษ์เข้าไปสวยงามมากๆเลยล่ะครับ วันไหนที่ซาดอแกมาแกเล่นได้เหนือๆอย่างนี้แหละฮะ แต่ก็ต้องพยายามมาให้ได้ในเลกที่ 2 เยอะๆนะครับ
ตรงนั้นก็คือสัสลักษณ์แล้วก็พรรษาครับทำให้โอ้โหหมดสิทธิ์ที่จะบินถึงเลยครับศิวรักษ์ ล็อกแล้วซ้ายตรงนี้นี่โอ้โหถือว่า น้ำ
นี่คือลูกยิงสุดสวยอันดับ 3 ของทีมเมืองทองนะครับ หลังจากนั้นมาดูลูกยิงสุดสวยอันดับ 2 ของทีมเมืองทองเป็นเกมที่เราบุกเยือนหนองบัวพิชยะครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ หนองบัวนำเมืองทองอยู่2-1 ก่อนที่จะเป็นสหรัฐกัญญาโรจน์รับบอลจากวีรเทพป้อมพันธ์พลิกตัวแล้วยิงไกลมากๆครับ ระยะเกือบ 30 หลานะฮะ แล้วทิศทางน้ำหนักเนี่ยมันพอดิบพอดีเลยนะครับ และ timing ของนาทีบาปมันก็พอดิบพอดีด้วยนะฮะ เมืองทองตามตีเสมอหนองบัวพิชยะ2-2 จากการยิงไกลของสหรัฐกัญญาโรจน์สวยงามมากๆครับ จริงๆก็ลังเลว่าจะให้ลูกนี้เป็นอันดับหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้ามามองถึงน้ำหนักของลูกยิงอันดับหนึ่งซึ่งเกิดในเกมที่เมืองทองของเราพบกับ True Bangkok United นั้นลูกนี้เดินทางไกลกว่านะฮะ จากเกมรับครับเปลี่ยนเป็นเกมรุกเช่นกันนะฮะ อดิศักดิ์ไกรสอนครับฉกบอลมาจากความผิดพลาดของทีมแบงคอกได้ก่อนจะจ่ายออกทางฝั่งขวาให้กับโจฮาน่านะฮะ แล้วเลี้ยงมาจากแดนตัวเอง มีผู้เล่นของ True Bangkok ประกบติดแน่นเลยนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวเป็นคนที่ฝึกซ้อมแล้วยิงหนักยิงแรงมากๆนะครับ แล้วก็ตัดสินใจยิงจังหวะนี้เลยล่ะครับ ฟานเชสกาซองแตกครับแม่ บอลมันตกพื้นก่อนนิดหนึ่งนะฮะทำให้การกะจังหวะของฟานเชสกานี่ผิดพลาดนะครับ ก็ทำให้ทีมเมืองทองของเราขึ้นนำทรูแบงคอกไป1-0นะครับ ในฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะฮะ หลายคนอาจจะบอกว่ายิงแป๊กๆนะฮะ แต่ต้องดูการเดินทางจังหวะการทำประตูจังหวะนี้นะฮะ มาจากแดนตัวเองแล้วโจฮาน่าเลี้ยงตั้งแต่แดนตัวเองขึ้นมาทางฝั่งขวาโดนบีบมุมสุดๆแล้วนะครับ แต่เจ้าตัวก็ยังยิงผ่านมือฟานเชสกาดเข้าไปได้นะครับ นี่ก็คือ 10 อันดับลูกยิงสุดสวยประจำเลกแรกของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะ ที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากนะครับ หวังว่าจะถูกอกถูกใจสาวกกิเลนผยองของเราไม่มากก็น้อยนะครับ
ไกรสอนให้ช่องนี้มาเลยนะครับวิ่งควบเข้ามาเลี้ยงจี้มาเรื่อยความเร็วแล้วดูยิงครับโอ้โห คือยิงแทบจะตรงตัวไมเคิลฟาวเคสกาแต่จังหวะที่พยายาม จะรับเอาให้อยู่นะครับแต่กลายเป็นว่าล้มตัวไม่ทัน มองเสาแรกนะครับผ่านมาเลย